วันนี้ขอเอาใจสายออฟโรดกันหน่อยนะคะ จากตัวอำเภอฮอดประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าเราวิ่งตามเส้น หนึ่งศูนย์แปด มุ่งหน้าสู่อำเภออมก๋อย ไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ผ่านหมู่บ้านหลายๆ หมู่บ้าน ตามถนนปูนและลูกรังที่เป็นหลุมเป็นบ่อไปเรื่อยๆ ด้วยเส้นทางที่สวยงามและความมันของถนน ทำให้อะดรีนาลีนฉีดหลั่ง ตื่นเต้นไปกับความประทับใจ ปลายทางของจุดหมาย คือหมู่บ้านกะเหรี่ยงโปแม่ลายเหนือ บ้านแม่ลายเหนือเป็นชุมชนของกะเหรี่ยงโปที่มีขนาดใหญ่ ชาวบ้านปลูกบ้านกันเรียงรายตลอดสองข้างทาง ชาวกะเหรี่ยงโปที่นี่มีทั้งนับถือพุทธและนับถือคริสต์ อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข บ้านของชาวกะเหรี่ยงโปสร้างจากไม้ยกพื้นสูง ด้านล่างของบ้านเอาไว้ใช้สอยประโยชน์ต่างๆ เช่นเก็บฟืน เลี้ยงสัตว์ ชาวบ้านที่นี่นิยมเลี้ยงหมูและไก่ บ้านของชาวกะเหรี่ยงโปที่นี่นิยมสร้างจากไม้ไผ่และไม้เนื้อแข็ง ชาวกะเหรี่ยงโปที่นี่ยังคงมีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ชาวบ้านยังนิยมใส่ชุดประจำเผ่า ซึ่งชุดของพวกเขาทำจากผ้าฝ้ายและทอด้วยมือ ชาวบ้านที่นี่นิยมปลูกพืชผักและผลไม้ พืชส่วนใหญ่ที่นิยมปลูกได้แก่ แก้วมังกร ข้าวโพด มะเขือเทศ ข้าว ส่วนใหญ่ปลูกไว้กินเอง ถ้าเหลือจึงนำไปขาย